สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครอง นะแล้วก็ ลูกๆโรงเรียน นักเรียนวัดทรงธรรมทุกคน ตลอดจน ผู้ที่ชมเทปนี้อยู่นะครับ นะครับ ผมสมชายแสงถนอม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทรงธรรม นะครับ ในนามโรงเรียนวัดทรงธรรมนั้นมีความรักและความห่วงใย ใน ลูกๆโรงเรียนวัดทรงธรรมทุกคนนะครับนะ ด้วยสถานการณ์ โคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ซึ่ง ลูกๆไม่สามารถที่จะมาเรียน ยังสถานที่ที่โรงเรียน ตามปกติได้นะครับ ต้องเรียนอยู่กับบ้าน ทางเรียนนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับนะก็พยายามหาวิธีทาง ที่จะให้ นักเรียนทุกคน ได้มีการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ นะครับ ออของโรงเรียนเราได้มี การดำเนินการ ในหลายๆทางนะครับเพื่อ ให้การจัดการเรียนการสอนทางไกลหรือการสอนออนไลน์นั้นมีประสิทธิภาพนะครับ ลำดับแรกเลยที่เราเป็นห่วงใยก็คือเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนวัดทรงธรรม นะครับ ซึ่งเรามีความห่วงห่วงใยนักเรียนเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังนั้น นะครับ ก็ฝากนะครับ ให้ลูกๆนั้นอยู่ที่ตั้ง อย่าได้ออกไป ยังจุดเสี่ยง หรือสถานที่เสี่ยงต่างๆนะครับนะให้เรียนหนังสืออยู่กับบ้าน นะแล้วก็ฝากท่านผู้ปกครองนะครับนะถ้าหากพบเห็นนักเรียนมีการรวมกลุ่ม ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็ขอให้ ประสานกับทางโรงเรียนนะครับในเบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หก สาม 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 สี่ ห้า ถึงหกนะครับต่อหนึ่งสี่ห้านะครับ อันตรงนี้คือแล้ว ในส่วนของเรียนนั้นเราจะจัดรถโมบายนะครับนะ ออกไป ตามเส้นทางต่างๆในพื้นที่บริการนะเพื่อ กำกับดูแลลูกๆโรงเรียนวัฒนธรรมอีกทางหนึ่งนะครับนะ หากท่านผู้ปกครอง มีข้อมูลจะแจ้งประสานกับทางเรียนก็สามารถประสานกับทางรถโมบายได้เลยนะครับนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ ที่เราเป็นห่วงหรือเป็นเรื่องหลักนะครับคือเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ทางไกลหรือการสอนออนไลน์ โรงเรียนของเรานั้น มีช่องทาง ให้ ลูกๆได้ เรียนผ่านออนไลน์นะครับนะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรงธรรม ดอท เอ ซี ดอท ซี เอช นะครับนะซึ่ง สิ่งที่ ลูกๆหรือนักเรียนต้องเตรียมก็คือหนึ่ง ตรวจสอบตารางเรียนที่โรงเรียนกำหนดนะครับซึ่งทางเรียนเราได้ส่งไปให้ทาง Google Classroom นะให้คุณครูที่ปรึกษาครูประจำชั้นส่งไปให้ทาง Google Classroom นะครับนะ อันที่สอง เตรียมหนังสือเรียนเอกสารประกอบการเรียนรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมก่อนเรียน นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย นะ ก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับที่ อาจจะ เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีหรือไม่สามารถเรียนทางไกลได้นะครับ ทางเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเรื่องของสื่ออุปกรณ์อะไรต่างๆ กำลังหาวิธีการแก้ไขอยู่นะครับตอนนี้กำลังสำรวจความต้องการอยู่ อันที่สามเข้าเรียนตามตารางเรียนที่กำหนด นะครับ และลำดับที่สี่ก็คือทำแบบฝึกหัดใบงานหรือภาระงานที่ครูมอบหมาย พร้อมส่งภายในกำหนดเวลา นะครับ เดี๋ยวท่านไปดูทาง ช่องทางที่เข้าเรียนนะครับนะช่องทางเข้าเรียนท่านเข้าไปเว็บไซต์ ของโรงเรียนวัดทรงธรรมนะครับนะ เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ทรงธรรม ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับนะ ซึ่งตรงนี้ สิทธิ์ในการเข้าถึงของนักเรียนโรงเรียนวัดทรงธรรมทุกคนนะสามารถเข้าถึงได้นะครับนะ และเปิดไปดูนะครับแบนเนอร์ด้านขวามือนะครับนะจะมีช่องทางเข้านะครับนะ เรามีทั้งหมดหกระดับนะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะครับ นะมี คิว อาร์ Code สแกนให้เรียบร้อยนะครับนะหรือเข้าไปเปิดดูได้นะครับ สิ่งนี้นะครับ ทางโรงเรียนวัดทรงธรรมอยากจะบอกกับท่านผู้ปกครองหรือบอกกับลูกๆของเราว่า วันนี้โรงเรียนวัดทรงธรรมของเรานั้นได้ ปรับปรุงคุณภาพ การเรียนการสอน ในระบบออนไลน์นะครับนะ โดยเราใช้ชุด นะ ทำเปรียบเสมือนห้องส่งนะครับมีการบันทึกเทป เน้นเรื่องของเสียงภาพและก็สื่อการเรียนการสอนที่ชัดเจนนะครับนะแล้วก็ออกอากาศปรับตารางเรียนใหม่นะครับ ผ่านทางช่อง YouTube Live ตามลำดับชั้นระดับชั้นต่างๆนะครับนะ งั้นนักเรียนม หนึ่ง ก็จะเข้าไปที่ระดับชั้นม หนึ่ง ก็จะเรียนตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับนะ ดูทางสื่อทาง ที่ทางเรียนส่งไปให้นะครับบางสื่อเราก็ใช้การ อัดเทป บางสื่อเราก็ใช้สอนสดนะครับ นะ เเราจะมีคลิปการสอนทุกชั่วโมงนะครับถูกบันทึกไว้ใน YouTube Channel ของแต่ละระดับชั้นนักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนย้อนหลังได้ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่ เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนวัดทรงธรรมนะครับที่มอบให้กับ ลูกๆโรงเรียนวัดทรงธรรมทุกคนนะครับที่ จะมีระบบการเรียนการสอนออนไลน์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับนะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าลูกๆดูไม่ทันในชั่วโมงในตาราง ก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็เป็นการบันทึก เทปอย่างมีคุณภาพนะครับนะ นี่คือสิ่งที่ทางโรงเรียนได้เตรียมมาให้นะครับนะ เพราะว่าเราไม่ไม่ทราบว่าสถานการณ์โควิดนั้น มันจะรุนแรงแล้วก็ยืดระยะเวลาไปมากน้อยขนาดไหนนะครับ นะ ตรงนี้อยากให้พวกเราทุกคนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพ ปฏิบัติ ตามมาตรการต่างๆที่ออกมานะอย่างเคร่งครัด นะเพื่อป้องกันตัวเองป้องกันครอบครัวของเรานะแล้วป้องกันชุมชนของเราสุดท้ายป้องกันประเทศของเรานะครับ นะ ขอให้ลูกๆ อย่าได้ ทำพฤติกรรมเสี่ยงหรือออกไปชุมนุมออกไปมั่วสุมในที่ต่างๆนะครับตั้งใจเรียนหนังสือ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีการสอบกลางภาคก็ เราก็จะทำการสอบในระบบออนไลน์บางส่วนนะครับนะ ก็ขอให้พวกเรา เ ได้ ติดตามนะครับอย่าได้พลาดโอกาสนะครับนะ ส่วนนักเรียนที่มีปัญหาเรื่องของการเรียนการสอน เอ่อขอให้ ส่งข้อมูลมา ผ่านคุณครูที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำวิชานะครับนะทางเรียนก็จะได้ เอ่อเอาปัญหานี้ไป ปรับปรุงแก้ไขต่อไปนะครับ สำหรับต่อไปนะครับผมจะพา ท่านผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆนักเรียนโรงเรียนวัดทรงธรรมทุกท่านนะครับ ดูภาพบรรยากาศสิ่งที่โรงเรียนวัดทรงธรรมตั้งใจทำให้กับลูกๆทุกคนนะครับนะ ซึ่ง ตรงนี้ต้องขอขอบคุณ ทีมงานวิชาการและทีมงาน ไอ ซี ที ของโรงเรียนวัดทรงธรรมนะครับนะนำโดยท่าน รองผู้อำนวยการกิตเมธ นะครับธีรสุนทรไทย นะพาทีมงานนะครับ ทำงานนี้จน สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับมีความพร้อมที่จะออกอากาศบรรยายนะครับนะ ทำให้ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับจำนวน ถึงเจ็ดห้องนะครับนะ ซึ่งแต่ละห้องนั้นเราส่งระดับชั้นละหนึ่งห้อง เราสามารถที่จะทำบันทึกเทปได้แล้วก็ ถ่ายทอดสดได้นะครับนะ ทีมงานทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยนะคุณครูก็เรียนรู้ปรับตัว ทำสื่อ แล้วก็บันทึกเทปแล้วก็สอนสดกันนะครับ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดทรงธรรมนะครับซึ่ง ยังไม่มี โรงเรียนมัธยมใดๆนะครับได้ดำเนินการตรงนี้แต่โรงเรียนวัดทรงธรรมเราได้ดำเนินการ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะ ความห่วงใย ในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับที่มีประสิทธิภาพที่อยากจะให้ลูกๆทุกคนนะได้เรียนรู้เทียบเท่า กับการได้เรียนรู้อยู่ที่โรงเรียนนะครับนะ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนะถือว่า เเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนมอบให้นะครับนะให้กับลูกๆโรงเรียนวัดธรรมทุกคนนะครับนะ นั้นอยากจะให้ท่านผู้ปกครองแล้วก็ลูกๆมั่นใจนะครับว่าโรงเรียนวัดธรรมแห่งนี้ ถึงแม้จะมีสถานการณ์ ไวรัส โคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือสถานการณ์อื่นๆนะครับที่ไม่สามารถมาเรียนที่โรงเรียนได้การเรียนการสอนของเราก็ไม่ได้หยุดชะงักลงนะครับนะ เราใช้หลักการ no one left behind หรือ no child left behind นะเราจะไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง นะครับขอให้ลูกๆตั้งใจเรียนนะครับนะถึงแม้จะอยู่ที่บ้านก็สามารถเรียนได้เทียบเท่ากับอยู่ที่โรงเรียนนะครับนะหากมี ข้อคอมเมนต์ใดๆนะครับนะหรือข้อ เสนอแนะใดๆนะครับก็อยากให้ ลูกๆโรงเรียนต้องทำนะครับหรือนักเรียนทุกคนนั้นได้นำเสนอข้อมูลย้อนกลับให้กับทางโรงเรียนนะครับเพื่อ จะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาให้การเรียนการสอนออนไลน์นั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ